คืออยากข้าวปุ้น ที่เพิ่น
เออเออ
ส่งมาให้นั่นแหละค่ะข้าวปุ้นเส้นข้าวปุ้นแห้ง
เอามาเออเบิ่งนั่น
น้ำยาปลาทู ใส่กบนำ
เอาไว้ดีๆนะเอาไว้
บ่แม่นกบตะโดยเด้อค่ะ เด้อเพราะว่ากบตะโดยแป้นพาลาดนี่เส้นข้าวปุ้นลวกแล้วเรียบร้อย
เออ
มามา
ว่าจะมา
ตลาดนัดเด้อ
อย่าตีกัน สุกแล้วพี่น้อง
ตลาดนัดเด้อ
บักพริกบ่แดงดอก
ตลาดนัดก็บ่ตลาดเนื้อดอก
แต่ว่า
กูขอโทษเคยกินด้วยกันนะกูบ่เอา
แต่ว่าเผ็ดอยู่ มามา
มามามา
มาเด้อพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
มาถวยมาพ่อใหญ่ด้ามา
สวัสดีจ้า
สิน้ำตาก่อนเหงือปกตา
มึงจะคิดพักเหี่ยวมึงพักบ่เหี่ยว
ตาปันตัดผมเลยวะ
อืมอุ้ยคนมาไก่ใจก่อนหมู ยังว่าคนเมื่อยกว่าหมูเผางู
คนเมื่อย
โอ้ย
ยังวะ
บ่ต้องอิ่มดอก ยืงไปเลย
ในนางก่อนคนนี่ออกมาก่อน
อู้
อยู่คนละทางนะพี่น้องอยู่คนละทางข้าง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คนไปหาเห็นเมื่อยมากกันว่ามันยัง
คนไปโอ้บอคนไปหาเห็ดมวน
เออมวน
ให้ไผน่ะ
อันนี้ให้
ของไผก็ได้
ตา
อ้าวอ้าวนี่บอกพีกเด้อครับบอกพีก
อืม
อ้าว
บ่เก็บกะสิบ่ดอก
เอาตัวนั้นเอาออกในเสาเอาเออเอา
เอาออกจังได
เออตัวนั้นมันของเหี่ยวเหี่ยว
อ้าว
อ้าว
ๆอืม
ของเหี่ยวเหี่ยวๆอ้าวพุ่งไว้ทางปุ่น
เออตัวเหี่ยวบ่ตัวเหี่ยวบ่ต้องกิน
เอาอีก
ข้าวปุ่นแห้งที่เพิ่น
ที่เพิ่นเอามาฝาก
ผากมาให้
สอง
บ่ได้เอามาผากผากมาให้เจะเลิศถามแน่เจะได้ใส่ผ้าในบ่
เอาบ่บ่
ของผมบ่บ่
บ่
เออเว้าตรง
เอาหลายต้องผมเอาของผมเอาจับเดียว
เว้าตรงตรงๆ
บ่บ่ได้ใส่ผ้าในหรือ
ของผมเอาจับเดียว
มันเป็นหยัง
บ่บ่เป็นหยังดอกถามซื่อๆอืม
อืม โอ้ยเรียกแต่คนเฒ่ากัน
ยังวะ
เฮ้ยจะเอาหลายปานนั้น
อืม
มาเมื่อยบ่เมื่อยก็ต้องทนค่ะพี่น้องสร้างบุญสร้างกุศล
ออกอีกอีกออกอีก
ชีพมันก็เด้อพี่น้อง
ไว้เขาว่าสิได้สบายตอนเฒ่า
แม่น
สบายคือยายเลิศบ่เอาเด้อค่ะเด้อ
โอ้ยนั่นยายหลุยสบายหยังวะ
สบายว่าสบายอันนี้เด้มีลูกมีหลานเฮ็ดให้กินเนาะ
ฮะ เออเออ
แบบว่าแล้วก็หมุนควงควงควงไปยากมายากไปบ่ได้จังซี่เขาบ่เอา
อีหลาน
เอา
เด้อ
บ่เอาบ่เอา
น้ำอีก
อืม
แม่นกูก็บ่เอาคือกัน
เอาน้ำ
บ่เอาคือกัน
เอาอีก
อืม
เอาน้ำนะ
เออมันมักนะ
มักน้ำหลายๆ
อืม
ทำหนาน้ำถังมันดี
เอื้อ
ขอบคุณครับ
อุ้ย
เอาค่า
แหม่
เอาบอกพริกไหมตาทองบ่
แต่ต้องเอาที่ว่า
เอาบอกพริกบ่ตาทอง
อืม
อืม
เรามา
อืม
อืมหิวยางแห้ง
บ่มาฮ้อนเด้อพี่น้องสิเป่าอยู่
ไปเสียศูนย์ ไปเสียศูนย์เดี๋ยวสิบอกให้ฟังแป๊บนึง
เสียหลัก
อืม
บ่ได้
ไปเสียหลักเสียศูนย์
ก็สิกินก็ยังมาถาม
หนีจากเฮ็ดละงูกหนีจากเฮ็ดไอ้นั่นไป ไปนี่แม่พี่น้องเขาเจอ ไปว่าสิไปหาเห็ดผึ่งขมเอาไปถ่ายคลิปเห็ดผึ่งขมไปละแห่งเตอแห่งเติน
อืมเขาก็เสกก็บ่มีหน่วยวะ
ยายเราละแหละเราลือเราชาแล้วว่าอันนี้
เขาเสกต้นใดวะ
โอ้ยปกติบ่มีหน่วยพุ่นว่ะ
น่ะ เขาก็เสกว่ามีแต่นายว่าต่อยจังวะอุ้ย
เขาให้เฮ็ดง่ายๆกับบ่เฮ็ดเนาะตาโดย
อืม
เขาให้มาปอกผักกระเสกซอยกัน
เออกาบ่มา
มากะสนะ
เป็นหยังจะบ่เอื่น
อุ้ยเอาจากการเนี่ยเป็นตาอิ่มเนาะ
เออเนาะ
เป็นตายืง
หึ
เอิ้นอยู่แก่แก่แก่อยู่
เอิ้นว่าจะไดเอิ้นว่า
เอฟซีตาโดยมาปอกผักกระเสกตาโดยตาโดยเนี่ย
อืม
โอ้ยถ้าบ่เอิ้นว่าปอเขาเกษตรบ่เป็น
มากมาก ฮะอีหยัง
อันวะ
มากชอบตาด้วยที่ชอบตาด้วย
พอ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 สายสายสาย
ชอบตาด้วยเพราะว่าตาด้วยชอบถือกระซ้อนมาตรงเวลาพอดีแล้วก็ถ้วย ไม่ต้องลำบากเขาคุณนะ
อืม
จะมาเลิกเด้อ
ตะโดยตะโดยเอออยู่ตะโดยก็บ่ตะโดยนำ
อืมแม่นเลยพี่น้องเอ้ย ไปก็แต่เงื่อนกระสว่างก็มาแต่เงื่อน
ด้านเปลือง
เฮ็ดบ่ได้กินง่ายกับสามมัน
เงื่อนต้องสไลด์
เอิ้นเอิ้น
ห่อนห่อนห่อน
มันเด้อพี่น้องมาเด้
เด้อ
อ
แซ่บบ่อ้าย
อืม
แซ่บครับ
เห็นเมื่อยๆกะคนนั่ง
มาเฮ็ดให้กิน
ไอ้เห็นให้กินคนนั่งก็สบายปาน
อืม
หมาอืมก็บอกเจ้าของได้บ่ได้บอกไผได้นี่ก็เจ้าของก็อยู่เฮือนเนาะอืม
เจ้าก็ยังหูดผักอยู่เจ้าท้องก็ยังหาผักอยู่ นี่เมื่อยกว่าหมู่
บอกกับเจ้าของก็ต้องหันเสียงมาลังพี่วะ
เอ้ยหน่อยเอ้ยเอ้ย
อืมไอ้เรากินของยังเลย กินแล้ว
มันห่อนตรงอันนี้
อ่อนอยู่
อืมห่อนห่อนพี่น้องเกือบแสบเนาะ
อู้เว้ย
แซ่บอยู่
นะอืมก็มีบักถั่วอืมใส่ในผักกระเสีย
นั่งมันได้ก็แต่ห้องอยู่
เนาะยังไง
แม่นอยู่นี่ก็พอดี
พี่ด้วยเรื่องตลาดนัด
ตลาดทางไหนบ่หูเด้อ
เงินพี่การออกคนละพันคนละพันนะมาเลยนะเทิงอันหน่อยเทิงอันนี้
ไอ้น้องโฮม ไอ้น้องโฮมนี่
บ่ได้ว่า
ไม่กินแกงเห็ดของเขาไปรับมาอยู่
น่ะ
อืมสิไปซื้อสิไปเอาหมูเอาหยัง
อยู่ศูนย์อบต
อืมหมูบางหากมีอยู่
เอามาก่อยกินน้ำนะ
อืมอืมใส่หลายๆจังแซ่บ
นี่เอาขาหมูมาให้เขาต้มอีกเห็นบอกเขาต้มหมูเดียวหมดเกลี้ยงว่าหอย
อ่อน อ่อน
น่ะ
อ่อนเหือหน่อยแล้วพี่น้อง
เออ กูมาเปิดหมอไปเห็นพอตอดเห็นบอกว่ามึงว่า
เออ เอาต้มกินเนาะ
อืม
มีสั่งกับบ่เหลือมีเสือกับบ่ย่างคือหยังมากกับบ่นี่
เออเลี้ยงเจ้าคนเฒ่า เลี้ยงเจ้าคนเฒ่าอ่ะ
บ่ย่างดอก
อืมบ่ยังอืม
เอ่อมีอันนั้นอยู่มั่ง
แต่ปนงัวไว้ยังบ่ยัง
ผล มีบัตรสามสิบบาทอยู่ดอก รักษาทุกโรค
คนร่วมแบบเพื่อมากินจังว่าบ่หยัง
อุ้ยปนนะ
อืม
พูดที
กูนี่แหละกับบ่ว่า
พูดพูดทีพูดคอยเดี๋ยวเขาได้ยิน
แบบบ่
เจ็บ
หยัง
อืมนะเอาตา
เอ้ยหูดีเจนดิ
อย่าเป่าอย่าเป่า
มีเจน
ว่าจะผมตำโอ้ย
อันบ่ปะนันว่าบ่ผิดปะนันยีดีดี
มันฮ้อนครับ
เอาบอกพี่โกงเงินใจมันหอมหอม
เท่ อืม
เราบอก
เพิ่นว่าสิใจลูกโดดมันห่อนหาที่ถูกก่อน
เนาะบอกเรื่องเงินเอาไว้นั่นแล้วใช่ไหมอิ่มก่อนเลยแต่
กิน ฮ้อนฮ้อน
พอเฮาเราแหละอยู่เพื่อนของเฮาก็เฮาเรา
เจ้าพี่โกงคือสิหอมเลยเอาพี่โกงใส่ปะเถา
ความจริงเห็ดผึ่งหวานกับเห็ดผึ่งกระจอดเห็ดละโงกกำลังออกกำลัง
พากันหนีออกไป
พากันหนีโทรมาหายายเหลาเขาเอ้ยเอ้าเอาว่าน่ะเฮ็ดอันนี้หลายก็เลยได้เล่นไปข้าวหาเอาแต่เก่งหนึ่งก็มาอืม
พอยายเหลาอื้อยายเหลาเขาไป เขาไปสิ
บ่มื้อวานญาติเพิ่นไปได้สองกะตาพอดีไปได้ในห้องห้องน้ำบัดทีนี้พ่อหมู่ข่อยไป มันแหงเบิด มันบ่มีดอกมันมีบ่ห้องน้ำบ่อันนี้
เอาเดี๋ยว
อืมมันแห้งเบิดแล้ว
มองพระเขาว่า เขาไปหมาเรามองพระ
อืม แสบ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 เลยค่ะพี่น้องหอนหลาย
ไปยิ้มไว้
กินละกินหอนหอนๆก็บ่ค่อยอันนี้ปานใดแขวบ่ดี
เพื่อน
เสียวแขว
เป็นยังไงตัว
เนี่ย
เนี่ยไปยัง
เอาเขียนได้ไหม
ผู้ใด ผู้ใดเงียบ
เนี่ยคอมเมนต์เลยครับ
ตะโดยนะ
ย้อนคอมเมนต์
เขากินไปรับเงินเด้
มันไปลืมน้ำ
บ่อยู่ในหู
หืม
อะหูเฮือน
ห่วยลงได้เออเด้อนายุ
อย่าเพึ่ง อย่าเพึ่งอื่นมานาอยู่มันจะออกมากวน
แบบเด้อขอบคุณหลายๆเด้อจะพามาให้กิน ได้กินได้อยู่ตัวนี้
เพิ่นฝากมาให้หกหมัด
ลวกมาเลยนะ
ลวกหาหมัด
เอออืม
คันบ่อันนี้ก็ใส่ถุงยางไว้ใส่ตู้เย็นมาลวกใหม่
นะอืม
บ่แสบพากันบ่ปากว่าสิ
ปากจะได้มันแซ่แน่ก็สูบเอาสูบเอาท่านว่า
ตาโดย
แต่น้ำป้าก็ยังบ่ถามหา
เสียบ่แสบบ่เห็นเดียงก็กินเป็นตาโดยเอ้ยตามหู
บ่อยาก
อืมเสือเบื่อนี่ตาโดยมาเห็ด
โอ้ยหอม
กูก็ปอกผัก
อุ้ยว่าเออหลายแห้งแท้เออเออ
น่าจะพอจุงหน่อย
ตัดสั้นๆนะพี่น้องดีใจตา
อยู่ใส่ตาคือไอพี่
เห็นบ่มีสุดๆอืม
เอาก็จะตอนเด้อ น้ำบ่มาก
โอ้ย จ้าจ้าจ้าจัดให้แต่ตอน
มือแรงนี่
ก็สั่งแต่อาหารตามสั่ง
อืมมือแรงเจียวเนาะ
อืม
เออเหมือนแรงคำคือเราเลย
มึงโอ้มึง
หมดเลยแก้วดอก
มือนี้กูบีบไปแท้แล้วกันมึงบ้านี่
บีบหยัง
เร็วแรกแท้
บีบหยังดอก
รถอีหยังรถไข่ไก่อ้าวค่ะตั้งแต่ตอน
นี่ตอนหน่อยต่อยเลยพี่น้องเลย
เอาอีกเรื่อง จ้าบ้านงามมาค่ะ
อุ้ยตอน
เอาอีกแล้ว
รถรถบีบบ่ทางรถเขาเด้อลูก
บอบ่ขีดดอก
อืม
อุ้ยเขากินได้สองถ้วยแล้วเฮาถ้วยหนึงยังไม่หอดครึ่งอยู่
โอ้ยตะโดยเดี๋ยวเพิ่นว่ากวักเพิ่น
นะบ่บ่บ่
กระเทียมแพงหอมแพง
ยังเสียมืด
ย่างกดแต่กล่องขากินทีหลัง เย็นๆพอดีโอ้ยหอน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 ฝนดีไปไฟหุ่น
ว่าผักมึงไปทางกระเจียวด้วย
ไฟโน่นน่าไล่
เอ้า
ฝนดีไปไฟโน่นน่าไล่ไฟบ้านบาวยุ่ง
เออ
มักตัวนี้แล้วตัวบ่อยู่บ่มีเปลือกแม่นบ่
อืมอืม
เฮ้ยยังหูเก็บ
ตลาดนี่ตลาดแล้ว
ต้นไหนเด้อจังมีในจังซี่มันคือบ่มีเปลือกมันฮะ
อืม ก็คือเลย
ไปแต่เอาแนวไว้อยู่ดีเนาะ
ตอนเนี้ยว่าจะได้พักพักเด็กตัวนี้กินก็ง่าย
อืมผักบุ้งเขากินใจสิ
คนบ่มีเขียวว่าซั่นนะ
ตัวบ่มีเขียวกินบ่ได้ตัวนี้มันมันบ่มีหม่องยำมันสิคาคอ
อืมคนบ่
โอ้ยเออบ่มีเขียวกินจังซั่นม่วนจังซั่นแหละต้องมีหม่องยำ
แซ่บแซ่บ
มันเตาะ
มันเป็นหยังดอกเขาว่า กินถั่วงอกหลายสิสมรรถภาพทางเพศเสื่อมบ่ต้องเสื่อมแล้วเบิดแล้ว
เอ้ยตัวงอกมันไหน
กะหล่ำปี
มีแต่กะหลำงอก
อืม
สวัสดี
กะหล่ำปี
เสื่อมจะได้ส่วนแต่ผัวไปนอนแต่เงินนอกก็ว่าบ่บ่บ่ไปต่อเต่าเงินนอกเงินนอกอยู่
มันเป็นยังดูด้วย
เออก็ว่าบ่เป็นหยังนั่นล่ะค่อยว่าจึงสิเป็นมันเป็นแนวเป็น
ไอ้บ่สิน
เออก็เอาเองแหละ
มีบ่อีก
บ่ครับพอแล้ว
อ่ะ
เอาเด้อ
เด้อไหนยินบ่น้อ
ผู้ใด
พี่น้องกูนี่
ตะไคร้
โอ้ยบ่ต้องเอื้อนดอกหมู่เฮาเขาบ่แม่นเจ้าเงินเอิ้นเขาบ่ปากเด้
เหลือแต่ตะลับมันซ้อมมันล้ำขีดบาท
นะ บ่ได้อันนี้
ว่าแต่กูจอยงานน่ะจะจอยกว่ากู
มันเฮ็ดงาน
ใส่กระจกเด้ช่วงนี้
เขาใส่หน้าไปเขาใส่เงินไป
เฮ้ยมัน
นะ
โอ้เอากระจกไปใส่หน้าไผ
ก็ยังบ่ได้ถือเลยนี่กอากะ
ตาโดยดีนะมือนี้ตาโดยสอนหนังสือยายจะไปกะกะ
สอนยังว่าตึกแซ่
กะนั่น
อันนั้นก็สิว่าติเฮ้ยอีแม่เรายังบ่ฮู้
บ่ว่ากูอ่านบ่ออกบ่ออกมาสอน
บ่ฮู้ ฮู้แต่ว่าเลือดอย่างเดียว
เขียนเลยนะ
กับหางสลัด
อืม
ตัวนั้นอื่นบ่ฮู้เลยยังว่า
บังเงินน่ะนึง
อืมบัดเงินน่ะนะแบ่งหยังก็
หมูเบิด
เอาไปหูหมด
อืม
บังเงินเนาะ
แบบ
คือบ่บอกคือผงมันหอม
อือหือตาหาแต่ลูกพี่
ใครจะเอาเอามีคนเอาจากที่เอาเปลี่ยนพี่คงพี่คงอยู่
หอมก็เอามาเทใส่เป็นผูกเป็นหยังคนเดียว
จะได้วิ
แต่เขาบ่ได้ใส่พริกผงให้ยัง
ยำกบแซ่บบ่
ห้องไห้เป็นเสี้ยวเลย
กบใส่ปลาทูขึ้นครับใส่น้ำยาบอกเปิดจะนัดเซ็น
เอาแต่ตอนเท่านั้นบ่
โอ้ก็ก็ก็กระโดดเนาะอยู่ไกลกันที่เนาะ
ใบบักกูด
ตอนไม่ประตูแล้ว
บ่อย่าอย่าเหลืออ่านหนังสือสิเลยสิบอกเด้อพี่น้อง
อืม
เราอ่านหนังสือสระอีสระอือเราไปหอดสระอือเราสิสระอือสระอืออยู่
เอา
สระอือบ่ออกพ่อเถือ
ก็ละ
นะ
เออมันอันสระอือนี่เราบ่ออกพ่อเถือเพราะว่าเราบ่บ่ฮู้
นะ
สระอือสระอือพอไปสระอือนี่บ่ไปเลย
แต่ละ แต่ละอีแต่ละอาแต่ละอะแต่ละเออสิเฮ้ย
นั่น ต้องหอดสระอือบ่ไปสระอือพ่อเถือน่ะไปตกอันอือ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 อยู่บ่ไปสระอือพ่อเถือ ตัวอันนั้นว่าเออบ่ฮู้คือกันอันนั้นว่า
มันว่าจะได
อีแม่บ่ต้องใจเลี่ยน
อืมอีแม่อีแม่บ่ต้องด่าอาจารย์ข่อยมันว่ากระดานมาถ้ารวยมาสอนมือเดียวจะด่าอาจารย์ข่อย
อืมบ่อันนั้นก็ซื้อต้นไม้มันอ่านมันสิฮู้อยู่
มันจะหายไปแล้วแล้วก็ไปปิดให้มันออกก็ไกล
คิดมันก็ต้องพาคนอ่าน
อืม
ต้องเพื่อหน่อยมั้ย
บ่แบบกอสระกอไก่หัวของนกฮูกกันแหม
แบบเพื่อหน่อยอะนะ
แผ่นใหญ่ๆนั่นบ่แบบอาดามไปน่ะแผ่นใหญ่ๆน่ะ
อืมก็เออก็หายไป นึกว่าแต่อันนี้แท็บเล็ตออกเสียง
มันหูอยู่ โอ้ยรอบนี้ได้จะหาซื้อเพิ่นว่าบ่มีคนขายเพิ่นว่า
มึงก็บอกให้จิ้งหน่อยเลยจิ้งหน่อยถือไม้ลุงเลยว่าแต่
โอ้ก็แม่แหล้วเนาะบ่ไม่รู้คนอื่นไปบอกจะได้เขาจะด่าเอาอีกอืม
หาแต่อันนี้ให้เนาะ
สิไปหาเรื่องให้เขาด่ากูเด้
เจ้าน้อยนี่มันเบิ่งมึงมึงอันนี้แท้
อืมเบิ่งมันซื้อแท็บเล็ตนั่น
มันตื้อแท้ว่าซั่นอืม
มันสิบอกไปเลย กดมันก็สิบอกอ่านไปเลยแล้วมันถึงหูหนังสือ
อืมแต่ก็บุ๋งก็สีจะมัน
ยังหลายบ่เกิน300ดอกแท็บเล็ตกินว่ามันปานละนี้
แล้วก็เก่าบ่ทางสำนันเลยอะเออมันลดราคาเดี๋ยวนี้ของแถมันก็ยังอันนี้เนาะโอ้โอ้โอ้
อืม
ไอ้ที่มันอ่านกอไก่ซื้อมาไปแล้วอันนั่นมันต้องมีโต้หนังสือแบบบอก
ปักพริกขึ้นดัง
ห้วยก็มีห้วยด้วยข้อห้วย
อืมมันเห็นกล้วยมันก็ว่ากล้วย
อืม มันอ่านเป็นสือเล็กหน่อยแต่นายไปโต้บ่มีรูปแล้วมันบ่ฮู้
แม่น
บ่ฮู้หยังหยังแม่เฒ่าก็บ่พาว่าแม่เฒ่าฮู้แต่งองัว
แม่เฒ่า แม่นแม่เฒ่าบ่เคยสอนจักเทื่อลูกก็บ่เคยสอนหลานก็บ่เคยสอนจักเทื่อว่าบ่ฮู้หนังสือบ่เคยสอนหลานอยู่ดีบอกที่ครูว่า
บ่แม่น
เอาเลยเด้อครูคนใดมันดื้อคนใดมันบ่ตั้งใจเรียนตีเลยบ่ฮู้อ่านหนังสือได้ข้อยบ่ฮู้สอนเด้อเจ้าให้ข้อยสอนบ่ฮู้สอนบ่ครูว่าสิว่าอยู่ไปแหบเด็กน้อยโรงเรียน
นายผักกะหล่ำปีหัวหนึ่งเบิดแล้วนะ
นี่
หมดแล้ว
ปนาตาทองว่าจะตัดยังหลาย
ก็มันหนุ่มเด้อ
เออ มา
สามเดือแป๊ะนี่ก็แม่
เอาเฮ้ย
แม่ก็ดูคือกัน
เอ้ยห้องไห้แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย
แม่ก็อิ่มนะ
เขาตี
ขนาดว่าสีขาวๆเลย
เออเขาตีน้ำ
ป้าสิเอาขี้ผงใส่อีกเนาะ
อืม
ใส่อีกก็เฮ็ดแนวกว่าเก่า
แซ่บเด้พี่น้องเอ้ยอิ่มนะขาแต่แต่เขามาแต่หาเห็ดเขายังได้กินพอได้กิน
กินกินไปเค็ม
เอ้ยหาแต่เขาอยู่เถอะเขาจะมา
มันต้องถามหา
ก็ปันบ่มีลูกบ่มีเต่า
ว่ามันต้องถามหา
ลูกเขาก็ไปทางอื่น อืม
อ๋อบอกแล้วก็แล้วซ้ำซ้ำรับเป็นลูกสาวเจยนั่นแหละถ้าเห็นมาเนี่ยแล้วเออหัวแตหัวแตนใส่นะ
อืมจำเป็นลูกบ่แม่นจำเป็นแม่
บ่ถ้าไม่ลูกกันว่า
อืม
อืม
แต่จะว่าลูกติลูกสาวใหญ่
ถอยความ
อืม
ไปทำผิดอะไรขนาด
อืมก็แบบเขาอ่ะ
มานั่งแนมซองเบิ่งปานใดน้อสิมาสิมานี่ซื้อมอเตอร์ไซค์มาเออเจ้าปิดหัวถาล่ะ
มันหอนมันหอนชิลุกไป
มาหับแล้วไม่ก็แม่นตัวเดือนนั่นตัว
ก็สิสมัครน้ำ
โอ้รถปั๊บแล้วก็มาหอดปั๊บนั่นน่ะก็คือแม่ครับวนลูกครับแม่นั่นว่า
อืม